โอเค แป๊บนึงครับ โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง QN Channel อีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิว premium Roblox Brookhaven กันนะผมจะเน้น Brookhaven หน่อยนึง ซึ่งถ้าถามว่าตัวละครผมได้เติมไหมไม่ครับ ตัวละครอีกตัวหนึ่งผมเติม โอเค เราไปดูกันว่าความพิเศษของพรีเมียมมีอะไร ตึมปาบนี่ครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเข้าถึงบ้านดาวครับ เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะเสกแล้ว อ่ะ ไม่ดิตัวละครสำรอง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านดาวนะ นี่ยังไง อย่างเทพอะดูดิ แต่ผมจะไม่พาเข้าไปข้างในนะ โอเคครับ ต่อมาก็จะเกี่ยวกับอะไรอะรถนะครับผม ซึ่งถ้าเกี่ยวกับรถเนี่ย ก็แบบค่อนข้างจะต้องรู้เลยว่ารถจะต้องเป็นรถติดดาว โอ้ยอะไรเนี่ย มาบังการถ่ายคลิปเฉย โอ้โอเคครับ เดี๋ยวเสกหน่อย นี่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 รถส้มรถส้ม ใครก็ไม่รู้นี่อยากขึ้นเนี่ย <coughs> โดนแบนเฉย เฮ้ย เดี๋ยวปรับความเร็วไม่ได้อ่ะ ปรับให้หน่อย อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ผมเปลี่ยนสี นี่ ผมเปลี่ยนสีรถไม่ได้ด้วย โอ้ยไม่เป็นไร โอเคครับ ก็จะเป็นรถแบบนี้เนาะ นี่เย็ดโหรถอย่างเทพ นี่นี่นี่รถมันก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรถอีเวนต์นะ ไม่ต้องไปสนใจนะ ผมไม่รู้มันเอายังไงนะ ต่อมาจะเกี่ยวกับพังเอ้ย เฮลิคอปเตอร์เนาะ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ก็อยู่บนสถานีตำรวจนะ แต่ผมจะไม่ขึ้นไปนะ เพราะขี้เกียจแล้ว ต่อมาครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสระว่ายน้ำครับ ซึ่งสระเอ้ย เดี๋ยวให้ตัวอีกตัวนึงผมขับดีกว่า มันช้ามาก โอเค ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปรับความเร็วก่อน อันนี้เร็วสุดแล้วเหรอ เฮ้ย มันเร็วสุดแค่เนี้ย แล้วก็ติดเทอร์โบหน่อยหนึ่ง โอเคครับไป ซึ่งถ้าถามว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ยมันอัดยากไหม ยากมาก เดี๋ยวผมจะอธิบายหน่อยหนึ่ง คือเวลาตั้งแต่ผมทำคลิปมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบคนดูไม่ค่อยเยอะนะ ผมก็อยากจะให้คนแบบกดไลค์เยอะๆบ้างนะ อย่างคลิปอะไรอะจุดจบของ 456 ก็ต้องคนดูเยอะกว่าธานอสปะที่ผมลงไปอะโอเคครับ ที่มันเกี่ยวกับบ้านเนี่ย เพราะว่า เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สาเหตุที่มันเกี่ยวกับมารอบนี้จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับบ้านนะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งนี่บ้านเนี้ยมันก็จะมีให้อยู่แล้วนะ นี่เป็นไง ต่อมานะครับ ก็จะเกี่ยวกับ ไฟไหม้ ไฟไหม้เลยไฟไหม้รถเนาะ เดี๋ยวผมออกไปก่อน อันนี้ไฟไหม้รถเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะนั่งนะ ซึ่งไฟไหม้รถในที่นี้นะครับผม นั่นก็คือ พรีเมียมไออันนี้นั่นแหละครับ แล้วก็จะมีควัน เอาล้อออก นะครับ รถก็จะเริ่มขับไม่ได้เลยนะ เนี่ย อันนี้เราถอดล้อครับ <laughs> เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีเสียงแตรแปลกๆเนาะ ก็คือเสียง อันนี้เสียงปกตินะ อันนี้คือเสียงแบบพรีเมียม อันที่หนึ่ง อันนี้เป็นอันที่สองครับ ได้ยินปะโอเค ต่อมานะครับจะเกี่ยวกับ อุ้ย อะไรอะ ต่อมาก็จะเกี่ยวกับ สีของรถเนาะ สีของรถในที่นี้ก็จะเป็นสี ที่เราเปลี่ยนได้นี่เป็นไงเป็นไง ต่อมาเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ เกี่ยวกับความเร็วรถ 70 นะ โอเค แต่อันเนี้ยปรับได้ 200 เนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แค่รีวิวพรีเมียมปกติ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ จบแบบสวยๆด้วย